หากพูดถึงสัตว์เลี้ยงสวยงาม หลายคนก็คงจะนึกถึงสุนัขหรือไม่ก็แมวใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าวันนี้ทางช่องของเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเป็ดชนิดหนึ่ง เป็ดที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามที่สุดในโลก ส่วนจะเป็นเป็ดชนิดไหนนั้น เดี๋ยวไปรับชมจากคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันได้เลยนะครับ
เป็ดแมนดารินเป็นนกชนิดหนึ่งจำพวกเป็ดอยู่ในวงนกเป็ดน้ำ เป็ดแมนดารินมีสีสวยมาก โดยเฉพาะในตัวผู้ จนได้ชื่อว่าเป็นนกชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยงามที่สุดในโลก เป็นนกที่จัดอยู่ในประเภทขนาดกลาง มีความยาวลำตัวเมื่อโตเต็มที่ประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตร ในฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้จะมีสีฉูดฉาดหลายสี ซึ่งแต่ละสีตัดกันเห็นเด่นชัดสวยงามมาก โดยหน้าผากและหัวเป็นสีทองแดง สีม่วงและเขียวเหลือบเป็นมันเงา และมีขนปีกสีส้มขนาดใหญ่ ดูคล้ายเป็นแผงข้างละเส้น งามสะดุดตา และจะสวยงามในฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น ขณะที่ตัวเมียจะมีขนาดตัวย่อมลงมา และสีสันไม่ฉูดฉาดเท่า มีพฤติกรรมอาศัยอยู่ตามหนองบึง และลำห้วยที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุม เพื่ออาศัยเป็นที่หลบซ่อนตัว และจะชอบเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ โดยอาศัยอยู่เป็นฝูงเล็กๆตามแหล่งน้ำ โดยกินพืชน้ำชนิดต่างๆ รวมถึงสัตว์น้ำขนาดเล็กต่างๆเป็นอาหาร พอสิ้นฤดูหนาว เมื่อพ้นฤดูผสมพันธุ์แล้ว ตัวผู้จะผลัดขนจนดูคล้ายตัวเมีย ซึ่งจะมีลายขีดสีขาวบริเวณท้อง และลายขีดสีดำที่โคนปาก เป็ดแมนดาริน วางไข่ครั้งละ เก้าถึงสิบสอง ฟอง ไข่มีสีเนื้อเป็นมัน ระยะเวลาฟักไข่ นาน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน โดยที่ตัวเมียจะเป็นผู้ฟัก กระจายพันธุ์อยู่ในภาคตะวันออกของประเทศจีน แถบลุ่มแม่น้ำอุสซูรี ไปจนถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออก ได้แก่ ไต้หวัน ญี่ปุ่น และเกาหลี รวมถึงบางส่วนในทวีปยุโรปด้วย เป็ดแมนดาริน เป็นนกที่จับคู่เพียงตัวเดียวตลอดชีวิต ดังนั้นจึงเป็นสัญลักษณ์ของความรักแท้ จนปรากฏเป็นนิทานพื้นบ้านเรื่องต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก และยังเป็นสัตว์แห่งความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวจีนอีกด้วย โดยปกติแล้ว เป็ดแมนดาริน ไม่ใช่นกประจำถิ่นของประเทศไทย ในประเทศไทยจะพบก็เพียงเป็นนกอพยพหนีหนาว แต่ก็พบได้น้อยมาก
หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราครับ